ความหวังสูงสุดสี่แข้งนอกทัพปราสาทสายฟ้า สวัสดีครับเบลกี้อีสานใต้มาแล้วครับพบกับข่าวสารฟุตบอลไทยเช่นเคยนะครับ บุรีรัมย์ยูไนเต็ดเลือกเปลี่ยนถ่ายตัวผู้เล่นต่างชาติแบบยกล็อตในช่วงตลาดพิเศษรอบนี้ พร้อมกับนำเข้ามาใหม่สี่รายรวดในทุกตำแหน่ง เรเนโตเคลิกแข้งวัย ยี่สิบเก้า ปีจากโครเอเชียจะก้าวมาปักหลักเกมรับแทนอันเดรสตูเยสที่ย้ายไปอยู่กับบีจีปทุมยูไนเต็ด ประสบการณ์ถือว่าน่าสนใจผ่านการติดทีมระดับเยาวชนของโครเอเชียมาหลายรุ่น ย้ายมาจากสโมสรซิบาเรียในโครเอเชีย ประสบการณ์ฟุตบอลอาชีพ สองร้อยเก้าสิบเก้า นัด ยิงไป เก้า ประตู นอกจากตำแหน่งเซนเตอร์แบ็กที่ถนัดแล้ว ยังสามารถยึดไปเล่นแบ็กขวา เคยค้าแข่งกับสโมสรดังสโลวานไลบิเลส ส่วนอีกสามรายประกอบไปด้วยกิดี้คานยุก แข้งอิสราเอลวัย ยี่สิบเจ็ด ปี ที่จะมาบัญชาเกมในตำแหน่งกองกลางตัวรุก อีกทั้งยังมีชื่อของอักบาอิสมาตุลเยฟ ดาวเตะวัย ยี่สิบเก้า ปี ทีมชาติอุซเบกิสถาน ที่จะมา support แดนกลาง แต่จะเป็นการปัดกวาดเกมรุกคู่แข่ง พร้อมกับตำแหน่งโควต้าเอเชีย และรายสุดท้ายที่น่าสนใจคือมาโกเชโปวิช กองหน้าวัย ยี่สิบเก้า ปี ชาวเซอร์เบีย ตำแหน่งที่สโมสรตามหาตั้งแต่ขาดหายไปของดิโอโก้ ลุยซานโต จะมาทดแทนได้หรือไม่ นับว่าน่าติดตาม แต่ดูจากชื่อชั้นที่ก้าวไปถึงทีมชาติชุดใหญ่เซอร์เบีย ช่วงปี สองพันสิบสอง รวมไปถึงผ่านการเล่นให้ทีมใหญ่ๆทั้งเบลเกรด โอลิมเปียกอส มาโยกา ก็น่าจะมีดีพอตัว ประสบการณ์ฟุตบอลอาชีพตลอดชีวิต สองร้อยเจ็ดสิบเก้า นัด หนึ่งร้อยสอง ประตู ก็จัดว่าคมเอาเรื่อง แต่ทุกอย่างหลังจากนี้คือเรื่องของการปรับตัวเข้าร่วมกับเพื่อนร่วมทีม รวมไปถึงสภาพแวดล้อม กล่องสี่ใบนี้ของบุรีรัมย์ยูไนเต็ดคือความหวังสูงสุดในการเป็นองค์ประกอบใหญ่ไล่ล่าแชมป์ สำหรับบุรีรัมย์ยูไนเต็ดจะกลับมาเล่นโตโยต้าไทยลีก สองพันยี่สิบ ด้วยการบุกไปเยือน บีจีปทุมยูไนเต็ดในเกมนัดที่ ห้า วันที่ สิบสาม กันยายนนี้ที่ลีโอสเตเดียม เวลา สิบเก้านาฬิกา